สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลากีสองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ตรงกับวันพุธนะครับแอดนำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด ของมื้อนี้นะครับผม ในวันนี้ก็แอดกับมาสายแน่นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ แนวทางก็หลุดไปนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยที่หลายนะครับผม ตัวเลขมีเขาไม่หลุดนะครับ เอาครับเพื่อเป็นการมาเสียเวลามาตามกันต่อของมือนี้นะครับ ของงวด มือนี้นะครับผมก่อนจะเข้าไปบนแนวทางก็ คือเก่านะครับเบิ้งสรุปก่อนนะครับเบิ้งสรุปงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผม ซึ่งแอดกะบ่ได้เฮ็ดตอนหวยหลังหวยออกนะครับผมสำหรับสรุปนะครับก็มาทำทีเดียวคือ ของงวดต่อไปนะครับผมประมาณนั้นนะครับเอาละครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับผม สำหรับลาวพัฒนานะครับสำหรับลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบหกเดือนแปดนะครับ เอ่อเดือนห้านะครับผมขออภัยครับ ก็ เลขที่ออกนะครับ หกแปดสองหนึ่งสี่หกนะครับหกแปดสองหนึ่งสี่หก สามตัวบนออกหนึ่งสี่หกสองตัวล่างออกสองหนึ่งนะครับผม สำหรับทางสปป.ลาวหรือทางอุบลนะครับผมก็หกแปดนะครับ หกแปดนะครับผม ก็ในตารางเหมือนเดิมนะครับบ่พลาดนะครับในตารางนะครับผมบ่พลาดด้วยเก่านะครับ ก็เข่าสี่สี่หกนะครับผมเข่าที่สี่หกนะครับเข่าสี่หกบนนะครับผม ส่วนสปป.ลาวก็เข้าที่หกแปดนะครับนะครับหกแปดนะครับ หกแปดนะครับผม ส่วนท่านที่จับเองนะครับคงจะโชคกันมากันอยู่เนาะครับผม สำหรับ แอดจับนะครับผม สำหรับแอดจับหายกับลดไปนะครับลดไปแค่เฉียดนะครับเข้าสาม สามหกให้สามหกออกสามสี่หกนะครับ เฉียดแต้มเดียวนะครับผมตัวหลุดกับหลุดนะครับสามตัวหลักร้อยหลุดหมดนะครับวันนี้ต้องขอโทษขอให้ซีหลายๆนะครับผม ตัวเลขกับมีเขาไม่หลุดนะครับว่าว่ากันนะครับผม เอาละครับมื้อนี้ก็ มาตามกันต่อนะครับมาตามกันต่อกับแนวทางวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เอาละครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับผมขอบคุณกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ก็จะได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอกำลังใจของเราไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ สำหรับท่านที่ชอบในทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชมนะครับผมคลิปใหม่นะครับผมที่แอดนำลงช่องนะครับ ก็ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเอาละครับ มาตามกันต่อนะครับสำหรับ ลาวพัฒนางวดที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เลขในตารางนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ห้า สี่ สอง นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ห้า สี่ สอง นะครับผมสำหรับเลขในตารางงวดนี้นะครับผม ตัวที่เน้นนะครับก็มี หก เจ็ด แปด เก้า สี่ สอง นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สี่ สอง นะครับนี่คือตัวเน้นนะครับผม ไอ้ว่ามักที่จับคู่ให้นะครับ จับกันเองได้ในตารางนะครับผม ในตารางค่อนข้างจะแม่นนะครับจะค่อนข้างจะเดินดีนะครับผม ไปมักตัวใดก็จับได้นะครับ สำหรับตัวรูดนะครับตัวรูดเลขเด่นกว่านี้นะครับก็ หก แปดนะครับหกกับแปดนะครับผม เน้นที่หกนะครับเน้นที่หกนะครับ จับคู่นะครับผมจับคู่ เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง หก สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้านะครับ ตัวเน้นนะครับผมก็คู่ชุดเน้นนะครับผมก็มี เก้า สี่ เก้า ห้า สอง ห้า สอง หก แล้วก็สอง เก้านะครับ นอกนั้นก็เป็นตัวรองนะครับผมกับตัวกันนะครับสำหรับตัวกันนะครับผมก็มี แปด สี่ แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ตัวกันนะครับผม แปด สี่ แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับตัวกันชุดกันนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็มีห้า หก เก้านะครับห้า หก เก้าเน้นที่หกนะครับเน้นที่หกเลยพี่น้อง ส่วน สามตัวนะครับผม วันนี้มาสามคู่นะครับ หก เก้า สี่ ห้า เก้า หก เก้า สี่ หกนะครับ ชุดสี่ตัวฝากไว้ชุดหนึ่งนะครับสี่ ฝากไว้ชุดหนึ่งนะครับสี่ตัวก็มีสอง หก เก้า สี่นะครับสอง หก เก้า สี่นะครับผม นะครับสำหรับ ลาวพัฒนานะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ให้ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับตัวเลขก็มีเขาไม่หลุดนะครับผม ตัวเลขมีเขาไม่หลุดนะครับก็ ให้ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มากระจัดขัดกระพานนะครับผมแอดกับวงหูไว้เลขเสียวตัวใดนะครับก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับผม นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ สำนักอื่นเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอให้ทุกคนนะครับผมโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคให้หมานกันร่ำร่ำรวยกันนะครับ อ่าแคปหน้าจอไว้นะครับ ขอให้ร่ำรวยกันทุกๆท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ เงินไหลกองทองไหลเข้ากระเป๋าตุงทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ อ่าสำหรับขอประชาสัมพันธ์นะครับผมสำหรับท่านที่ อยากจะเข้ากลุ่มนะครับอยากจะกลุ่มฮานอยได้พี่น้อง ขอกลุ่มฮานอยนะครับผมก็ ฮานอยนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับผมนี่ อนุวัตสองเจ็ดหนึ่งนะครับผม ฮานอย เดินดีนะครับเดินดีทุกมือนะครับผม เดินดีทุกวันนะครับ อ่าใครอยากจะเข้ากลุ่มก็ แอดมาได้นะครับผมแอดไลน์มาได้นะครับผม เป็นกลุ่มรายเดือนนะครับผมมีค่าใช้จ่ายนะครับแอดเข้ามาคุยกันนะครับผม รับรอง เดินดีได้ตังค์นะครับผมได้ตังค์กันทุกวันนะครับสำหรับ แนวทางลาวฮานอยนะครับผมฮานอยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ